寒いですหนาวมาก เขาเรียกว่าตลาดอะไรนะตลาดคริสต์มาสเนาะ
เอ๊ะ ตลาดคริสต์มาส
ตลาดคริสคือมันหนาวมากอะ
มิวนิก
<laughs>
โอ้ย
ต่อคิวซื้อเบียร์
โอ้ยชี
โซะ ทำไม
เนาะ อร่อยกว่าดิสนีย์แลนด์
ใช่ เบียร์
Let's go.
ไหน ฮิดากะ โชว์ดิ
โอ้ เบียร์
เบียร์ อ่า เบียร์ เบียร์ร้อนเบียร์ร้อน อ๋อ
どうですか？
ไม่อร่อย
うまいよ。
ขมอ่ะ ขม มันขมไป
あー、美味しくない。
ขมอ่ะ
はい、札幌です。
สวัสดีค่ะ
札
อยู่ที่ซัปโปโรจ้า
幌
สวัสดีค่ะ
スワン大通りです。
สวนโอโดริเป็นงาน
スワン大通り。
กินเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินมาชมบรรยากาศรอบๆค่ะ แล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยนะคะ ระหว่างนี้นะคะ หิมะก็ตกสวยมากเลยค่ะ สวยด้วยแล้วก็หนาวด้วยนะคะ ดูวิวรอบๆนะคะ น้องหมาก็น่ารักมากเลยค่ะ ตอนที่ไลฟ์สดช่วงแรกๆรู้สึกว่าหิมะจะตกเยอะกว่านี้นะคะ แต่ตอนที่ถ่ายคลิปนี้นะคะ หิมะเริ่มเบาลงแล้วค่ะ แต่ก็ยังได้ภาพบรรยากาศอยู่นะคะ เดี๋ยวไปนิเซโกนะคะ หิมะจะเยอะกว่านี้อีกนะคะ คุณนิดากะซังบอก <laughs> บรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วก็สวยมากเลยค่ะ เขาก็ทำเป็นอุโมงค์ไฟนะคะ แล้วคนก็ไปถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ อ้อยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ แล้วก็ออกมาข้างนอกนะคะ มาถ่ายรูปต่อค่ะ มาถ่ายรูปต่อคุณนิดากะซังก็ถ่ายให้นะคะ หนาวก็หนาวนะคะ แต่ก็ใจมันรักนะจ้า สวยบรรยากาศดีแล้วก็อากาศหนาวนะคะ แต่ก็อยากเก็บภาพไว้นะคะ ตอนนี้ memory ก็เต็มไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ปีนะ
เขาจัดทุกปี
ตลาดคริสต์มาส
เมื่อกี้หิมะตกนะ
เออ
อ๋อ ตกมาเป็นพักๆคิเรเดส นี่นะ ก็ตกมาปล่อยๆอยู่นะ หิมะ ไป เราเดินไปทางนู้นแล้วก็เก็บภาพเนาะ สวยมากเลย ให้ดูบรรยากาศ
เลื่อนนะ
ใช่ใช่ต้องระวังเลื่อน
อืม
มาจะตกอีกแล้วนะเนี่ย มันตกเป็นพักๆเนาะ
อ๋อเนาะ
ข้ามถนนข้ามถนน ทันไหม
ทันอยู่ทันอยู่
วิ่งวิ่ง ทางนี้ <laughs> อากาศดีมากแต่หนาวมาก
ช่วงไหนที่เป็นพากย์เสียงบรรยายเองก็คือติดเสียงลิขสิทธิ์เขานะคะ ก็เลยต้องพากย์เองจ้า
เรามาต่อคิวนะคะ เพราะว่าเราอยากได้ภาพสวยๆนะ ไหน
ไปต่อคิวถ่ายรูปฟรีนะคะ แต่รูปในนั้นก็จะเล็กๆนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้รูปของเขาจริงๆนะคะ สวยนะ เราก็จะจ่ายเพิ่มนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย เยนจ้า เราก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ สวยไม่สวยก็เอาไว้ก่อนจ้า แล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ฮอกไกโดทริปนี้นะคะ เราก็จะไปซัปโปโรนิเซโกะนะคะ ไปบ้านคุณพ่อจ้า ก็จะพาไปเก็บบรรยากาศนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย ไซโยนาระ